สวัสดีครับนักเรียนก็มาพบกับกุ้ง วิ่งนะครับ ในวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ วันนี้ก็คือบทที่4ในกระทู้ที่4นะครับ การเล่นของเด็กไทย การเล่นของเด็กไทย เพื่อนๆเคยเล่นการเล่นของเด็กไทย การเล่นอะไรกันบ้างนะเรามาดูกันเลยนะครับ การเล่นของเด็กไทย การเล่น ของเด็กไทยเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราสนุกสนานเพลิดเพลิน การเล่นของการเล่นบางอย่างมีการเคลื่อนไหวร่างกายมาก มา เช่นวิ่งไล่จับ การละเล่นบางอย่างก็ไม่ ต้องเคลื่อนไหวมาก เช่น หมากเก็บ ขายของการ ละเล่นบางอย่างอาจมีบทเพลงท่าเต้นประกอบการละเล่น เช่นงูกินหาง การเล่นงูกินหาง ฝึกการเคลื่อนไหวและความสามัคคี จำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น วิธีการเล่น เลือกผู้เล่น2คนเป็นพ่องูและเป็นแม่งู คนที่ เหลือเป็นลูกงู ผู้ที่เป็นลูกงู คนแรกจะต้องเกาะเอวผู้ที่เป็นแม่งู ลูกงูตัวอื่นๆจะจับเอวลูกงูต่อกันไปเป็นแถวยาว พ่องูเริ่มถามว่าแม่งูเอ๋ย แม่งูและลูกงูก็ร้องตอบพร้อมกันว่าเอ๋ย จากนั้นโต้ตอบบทร้อง จนถึงช่วงสุดท้ายแม่งูจะถามพ่องูว่ากินหัวกินหาง ถ้าพ่องูจะตอบว่ากินกลางตลอดตัว จากนั้นผู้เป็นพ่องูจะไล่จับลูกงูจากปลายแถว แม่งูจะต้อง กางมือ ออกเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกงูถูกจับ การเล่นงูกินหางกติกา 1 ขณะที่พ่องูไล่จับลูกงู ลูกงูต้องระงับระวังไม่ให้มือที่เกาะ อยู่หลุดจากกัน 2 แม่งูเท่านั้นที่จะใช้มือปกป้องลูกงูได้ แต่ลูกงูไม่สามารถใช้มือผลัก ดันหรือปัดป้องตัวเองได้ ข้อ 3 ถ้าลูกงูตัวใดถูกพ่องู ดึงหลุดจากแถว ลูกงูตัวนั้นต้องออกจากการเล่นและผู้เล่นที่เหลือ เริ่มเล่นอีกจนกว่าลูกงูจะถูกจับจนหมด ก็นี่คือเนื้อเพลง งูกินหางนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปดูคลิป เพลงงูกินหางกันเลยนะครับแล้วก็เราก็จะจบการสอน ในเพลง ในการเล่นของเด็กไทยในการเล่นแรกก่อนคืองูกินหางนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนว่าเขาเล่นกันยังไง แล้วก็ร้องยังไงนะครับ ส่วนการบ้านวันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ สวัสดีครับ
การเล่นพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้าน และศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว เป็นสาขาหนึ่งของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย หมายถึง กิจกรรมทางกายและการออกแรง เพื่อจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เช่น เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อชัยชนะ หรือเพื่อการป้องกันตัว มีรูปแบบและวิธีการเล่นตามลักษณะเฉพาะของท้องถิ่น มีการปฏิบัติกันอยู่ในประเทศไทย และมีเอกลักษณ์สะท้อนวิถีไทย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กีฬาภูมิปัญญาไทย การเล่นบางอย่างนั้น กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไว้แล้ว เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญของชาติ และเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน รวมทั้งเป็นการปกป้องคุ้มครองมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ อันจะนำไปสู่การสร้างความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่า ยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขของคนในสังคม กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม จึงได้คัดสรรการเล่นที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และการเล่นที่น่าสนใจใน4ภูมิภาคของประเทศไทย มาแนะนำให้ได้ร่วมกันชื่นชม ฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมการเล่นของเด็กไทยให้คงอยู่ต่อไป การเล่นของเด็กไทย ภาคกลาง งูกินหาง งูกินหางได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อพ.ศ. 2557 เป็นการเล่นเลียนแบบชีวิตสัตว์ คือ เลียนแบบลักษณะท่าทางของงูที่มีลำตัวยาวเลื้อยคดไปคดมา นิยมเล่นในงานเทศกาลงานประจำปี และงานรื่นเริงต่างๆในสมัยก่อน ไม่มีอุปกรณ์ในการเล่น ใช้ผู้เล่นไม่จำกัดจำนวน วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายพ่องูหนึ่งคน และฝ่ายแม่งู ซึ่งประกอบด้วยแม่งูหนึ่งคน ที่เหลือเป็นลูกงู ลูกงูจะต้องเกาะเอวแม่งูเป็นแถวยาวต่อกันไป เมื่อแบ่งฝ่ายกันได้แล้ว พ่องูเริ่มร้องถามว่า
แม่งูเอ๋ย
แม่งูและลูกงูก็ร้องตอบพร้อมกันว่า
เอ๋ย
ต่อด้วยการร้องถามตอบและโยกตัวตามบทร้อง ในช่วงท้ายให้พ่องูถามว่า
กินหัวกินหาง
แม่งูก็ตอบว่า
กินกันตลอดตัว
พ่องูก็จะไล่จับลูกงูจากปลายแถว ส่วนแม่งูจะต้องกางมือเพื่อป้องกันลูก หากลูกงูตัวไหนถูกพ่องูดึงจนหลุดออกจากแถวไป ก็จะต้องออกจากการเล่น ผู้เล่นที่เหลือก็เริ่มเล่นกันอีกจนกว่าลูกงูจะถูกจับจนหมด
แม่งูเอ๋ย
จากนั้น ก็มีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเป็นพ่องูแม่งูลูกงู
กินน้ำบ่อไหน
แล้วเริ่มเล่นกันใหม่
โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินหัวกินหาง กินกันตลอดตัว แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน น้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย
การเล่นชนิดนี้จะทำให้ผู้เล่นได้ออกกำลังกล้ามเนื้อโดยเฉพาะส่วนแขน ขา และมือ ฝึกความเร็ว ความอ่อนตัว และความคล่องแคล่วว่องไว ฝึกความคิด ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาระหว่างเล่น ฝึกความพร้อมเพรียง ความสามัคคี ร่วมกันทำงานเป็นทีมได้ เรียนรู้ธรรมชาติการเคลื่อนไหวของงู